สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวอะไรลูก เราจะมารีวิว การทดลอง ทดลองอบอินทผลัมนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เราซื้อมาเมื่อวานนี้ครับ ที่รีวิวรีวิวให้ดูนะครับ ที่ซื้อมาสดๆนะครับ วันนี้เลย เลยเอามาทดลองอบกับหม้อนี่นะครับ หม้อ หม้ออะไรลูก
หม้ออบลมร้อน
หม้ออบลมร้อนนะครับ
หม้อทอดไร้น้ำมัน
เออหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ที่เนี่ยที่ที่ผอบอซื้อมาให้นะครับ มาทำนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ลองอบดูนะครับ ทดลองดูนะครับ ว่ามันจะได้ผลดีไหมเอามาเร็วตรงนี้ ได้ผลดีหรือเปล่านะครับ สีสันออกมาสวยนะครับทีนี้เราลองชิมดูนะครับ ชิมดูว่าข้างในมันเป็นยังไง ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ น่าทานไหมครับ หอมด้วย หอมดีครับ หอม แต่ถ้าอบอบมาแล้ว มันจะไม่ฝาดนะครับ
แม่กินน้ำตู้
แต่ถ้าเป็นลูกสดๆมันจะออกฝาดนิดนึงนะครับ ฝาดฝาดหวานหวานๆนะ หวานมากนะครับ มันจะออกหวานมันอันนี้มันจะไม่ฝาดนะครับ เนื้ออร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลย
มันจะแตกต่างกันกับลูกสดนะครับ ตัวนี้ หอมเลยนะครับ มาชิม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 เลยชิมดิเร็วเร็วรีวิวรีวิวชิมให้นะนะดู อร่อย อร่อยไหมลูกอร่อยมาก หอม
หวาน
หอมมาก หอมด้วย หอมไหม
หอม
อ่ะอากาศหมดเลยกัดเคี้ยวอุ้ยอร่อยมาก ไม่แข็งด้วยนะลูกเนาะ ไม่แข็งแล้ว อร่อยมากเลยครับ ดูเลยตัวเล็ก อร่อยไหมลูก อร่อยครับบอกเลย อร่อยครับบอกบอก บอกป้าป้านั่นนะเร็วๆบอก อร่อยครับบอกเลย
เออครับ
อืม เยี่ยม ยกมือด้วย เอาอีกไหมเคี้ยวหมดยัง ยังไม่หมด อร่อยมากครับดูหอม มันจะไม่ฝาดนะครับ มันจะอร่อย ผมรู้แล้วว่าทำไมคนเขาถึงนิยมกิน ที่เขาอบแห้งนะครับ สั่ง แต่มันต่างกันกับลูกสดนะครับ อันนี้เราทดลองดูนะครับ ทดลองอบเองนะครับ นี่ครับ ทดลองอบอบอบเองนะครับ อบกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ อบอบเองก็สวยดีครับ สีสันสวย หอมด้วยครับ หอมมาก
โอเค
โอเคจะมารีวิวแค่นี้นะครับอ่ะลูกเดี๋ยวเร็วสวัสดีก่อน สวัสดี
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจตัวเล็กนะคร
บ๊ายับายด้วยลูก
บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ